สุดยอดล้างตีนให้พร้อมอนาคตจะรุ่งเรืองแน่นอน
สาธุ
ยกใส่หัวเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นพ่อแม่นแม่เด้อ
คือกันเราพูดคุ้นนี่
การบ้านก็บ่เฮ็ด สิมีบุญคุณแนวใดคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุกูสุขคนค่ะ มื้อนี้มีโอกาสเมือบ้านค่ะพี่น้อง นี่ยายเฟืองเด้อค่ะนอนตะแคอยู่ โอ้ยสำบายค่ะค่ะเรามีห้องนอนนะคะ เราบ่มักห้องนอน เรามักนอนแบบนี้แล้วว่ะเพราะว่ามีช่างมาดูออฟฟิศทำออฟฟิศนะคะ เพิ่นก็เลยอยากเบิงสร้างว่าสร้างเฮ็ดแนวใดแน่บัดที่นี่เลี้ยวเบิงเท้าของคุณยายนะคะ แตกเยอะมากทุกคน
เท้าวันนี้
แตกโพดแตกโพค่ะ ทั้งดำทั้งด้านทั้งแตกเป็นตาเจ็บอีหลีค่ะพี่น้อง
เราบอกว่านะเราบอกว่าเอาตังมาจะไปทำสวยว่าสั่นไม่เป็นไรวันนี้หนูมีสปาเท้าให้ยายด้วย
บ่เออ
ใช่ลุกขึ้นมาหน่อย ให้ดูทำสปาเท้าให้ยายเอง
เออเออ
โอเค
อืมอืม
จับมือ
นี่ละค่ะสาเหตุเท้ายายที่แตกเยอะนะคะ ทุกคนเรามักย่างค่ะพี่น้องย่างไปย่างมาลูกหลานมากันย่างเอากับข้าวมาให้หลานกินหลานเคยกิน ล่าสุดถามหลานเคยว่าคือจังใดคือเฮ็ดแขวแล้ววะ หลานเคยก็อยากรอยายเอ้ยป่วนย่างกระโบใส่เกิบค่ะพี่น้องนี่ละสาเหตุหลักเลย เห็นแบบนี้หมูแอมต้องจัดการให้คุณยายนะคะ ถามเล่าหลายเทื่อขนาดว่าเล่าเจ็บบอแสบบอโอ้ยค่ะ ไปสปาเท้ากันเลย
สปาตัวนี้เลย นางซิน
มาขั้นตอนแรกค่ะทุกคนล้างเท้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดเท้าให้แห้ง จากนั้นเอาสำลีชุบน้ำยาสปาเท้านางซินค่ะ แปะให้ทั่วเท้าเลยค่ะ แปะในบริเวณที่แตกด้านดำนะคะ ก็ทิ้งไว้10 นาทีจ้า
เจ็บไหม
หือ
ไม่แสบ
หือ
ระหว่างที่เอาน้ำยาสปาเท้านางซินให้ยายแล้วก็ถามนะคะว่ายายแสบไหมคันไหมยายก็บอกว่าไม่แสบโอเคผ่าน
แปะ
หลังจากนั้นก็เอาโฟมขัดเท้านางซินนะคะ ชุบน้ำแล้วก็ขัดแบบนี้เลยค่ะ
อยู่
ตรงเท้าที่แตกด้านนะคะ ก็จะหลุดออกมาให้บริเวณนั้นเนียนขึ้นค่ะถามหลายครั้งมากว่ายายเจ็บไหมยายบอกว่าไม่เจ็บนะคะจะกระจี้อย่างเดียวขัดเสร็จแล้วก็ล้างเท้าให้สะอาดนะคะ
ทำให้
ดูผลลัพธ์กันทุกคนหนึ่งขัดข้างหนึ่งยังไม่ขัดแตกต่างกันมากยายยิ้มหวานเลยค่ะทุกคนสบายเท้าสุด
ข้าง เป็นไงต่างกันไหม
ต่างกันเยอะ
โอเค
เล่าบอกว่าเล่ามาขอถือได้บออันเนี้ยสปานานาสปานางซินเด้อพี่น้องนี่หลังจากนั้นก็คัดอีกข้างให้เล่าเด้อค่ะพี่น้องสปาตัวนี้ช่วยในเรื่องขัดเท้าแล้วนะคะ ยังลดกลิ่นเท้าได้ด้วยคนลืมบอกไปว่านางซินแถมฟรีถุงมือด้วยนะคะ
ทุก จริง
แต่แอมรีบก็เลยไม่ได้ใส่เด้อมากหลายค่ะพี่น้องแตกด้านหายไปแล้วว่าสั่นหลังจากที่แม่เห็นแอมขัดเท้าให้ยายนะคะ
ย้ายมา ผิวแตก
เห็นผลได้จริงเพิ่นก็บอกว่าขัดให้แม่แน่ค่ะ
เลย นี่
นี่พี่น้องแม่กับเท้ายายก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะเพิ่นเฮ็ดงานหลายค่ะ
เท้า งานหลาย
พี่น้องตั้งแต่ยังน้อยเราก็เลยแตกหลายค่ะ
เท้า
และหลังจากนั้นเท่ก็ขอให้หมูแอมขัดให้ค่ะก็เต็มใจอยู่นะดูจากหน้า
หมู เรา
<laughs> ย่ายุมหัวกันค่ะ
เอียงเท้าหน่อยดิ
เพิ่นน่ะขะเหนียมเท้าค่ะพี่น้อง หมู่เท่ใส่คอมแบทเดินป่าบ่อยนะคะก็เลยมีเท้าด้านบ้างเลยจัดให้เลยค่ะพี่น้องมีปัญหาเท้าผิวด้านดำแบบนี้นะคะ
นาง ก็เลย ใครที่มี
ช่องทางการสั่งซื้ออยู่ด้านล่างเลยเด้อดีค่ะ
เป็นอะไร เห็นผลอี
ผู้สาวทหาร confirm
ตะคริวจะกินแล้วนี่ สุดยอดล้างตีนให้พร้อมแบบดี ดีดีดี
อุ้ยเท้าไม่ด้านเลยอ่ะ
อนาคต อนาคตจะรุ่งเรืองแน่นอน
อีเดเต
อืม
สาธุ
อืม ยกใส่หัวเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นพ่อแม่นแม่เด้อ
ห่วย คือกันเราผู้มีคุณเนี่ยนี่
มึงไหน
<laughs>
การบ้านก็บ่เฮ็ด
อืม
สิมีบุญคุณแนวใดคะ
อืม
4 มื้อเทื่อ
อืม